ถ้ำเชียงดาวเป็นถ้ำขนาดใหญ่บนดอยหลวงเชียงดาว ตรงหน้าถ้ำจะมีน้ำไหลออกมาตลอดทั้งปี ภายในมีโถงถ้ำมากมายเชื่อมต่อกัน มีหลายโถงที่ไม่เปิดให้เข้าภายในถ้ำมีปรากฏการณ์ของหินงอกหินย้อย ที่ก่อให้เกิดรูปร่างต่างๆมากมาย แล้วแต่ตามจินตนาการในการรับชม ในการเยี่ยมชมถ้ำนอกจากการชมธรรมชาติ ตามรอยประวัติศาสตร์ ตามรอยพระพุทธศาสนา แล้วยังมีจุดให้มูเยอะมากเหมือนกันนะครับแต่ผมสนใจอยู่เพียงแค่สามจุดเท่านั้น จุดแรกคือพระนอนพระนอนที่นี้จะอยู่ในลักษณะนอนหงายนะครับ คนมักจะนิยมมาขอลูกกันที่นี้ครับ จุดนี้สามารถเดินเข้ามาได้เองไม่ต้องมีไกด์ท้องถิ่นพาไป เพราะมีไฟส่องสว่างตลอดโถง ที่เหลืออีกสองจุดจำเป็นที่จะต้องมีไกด์ท้องถิ่นนำไปครับ แนะนำให้พกไฟฉายไปด้วย เพราะในโถงถ้ำเหล่านั้นมีจุดน่าสนใจเยอะมากเลยครับ มาต่อกันที่จุดที่สองที่ควรไปมูคือศาลพ่อปู่ฤาษีท่านมีนามว่าพรหมฤาษีตรงจุดนี้สามารถขอพรได้หนึ่งข้อครับ จุดสุดท้ายคือศาลเจ้าพ่อแต่ผมจำชื่อไม่ได้ครับ คุณคุณว่าเจ้าพ่อหลวงลือแต่ไม่น่าจะใช่ชื่อที่ถูกต้องนะครับ ตรงจุดนี้ผมอึ่งทิ้งเสียวมากครับ เพราะภายในค่อนข้างแปลกตาเลยทีเดียว ตรงจุดนี้ผมไม่รู้ต้องขออะไรแต่ผมก็ขออภัยที่เข้ามาล่วงเกินถ้ำแห่งนี้ครับ ต้องขอบอกว่าภายในถ้ำมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากควรใช้เวลาที่นานๆเลยนะครับ